ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับมา ที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์กันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อชมเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ของทั้งสองทีม นครสวรรค์ก็ส่งทางด้าน หมายเลข14ครับตรีธงธงทองครับ ลงมาแล้วก็เอาทางด้านทิติพันธ์เขนยงามครับ ทิติพันธ์ยังอยู่นะครับ อ๋อทางด้าน ธนวัฒน์ปานช้างครับออกไป เอากองหน้าเข้าแล้วส่ง กองหลังออกมาครับ เชียงรายก็เปลี่ยนตัวครับ เอาทางด้านหมายเลข67จิรพัฒน์กุลศาครับลงไปครับแล้วก็เอาทางด้านจักริดจิตารุ่งโรจน์ครับออกมา แล้วก็ส่งทางด้านหมายเลข10ครับปานชัยชัยวุฒิครับลงไปแล้วส่งทางด้าน หมายเลข45ธนภูมิแจ้งบุตรครับออกมาครับ ครับเกมเดินแล้วครับทั้งสองทีม จิรพัฒน์กุลศะลงมา อรุชา ขึ้นกับไปธนาดลครับ เปิดยาวขึ้นมาให้อรุชา ยังได้อยู่ครับ แล้วแต่อ้อมมาได้ดีครับเปิดตัดเข้าไปยังซ้อนไว้ได้ครับ โซจีฮุน มาต่อที่อนุชา เปิดยาวขึ้นมาเขมชาติเก็บได้ครับ สุทธิวัฒน์เปิดต่อมาก็ยังติดอยู่ จิมต่อมาให้กับโซจีฮุนได้ครับเขมชาติ ยกลูกนี้ ยังได้อยู่ครับบอลมันแตะยาวไปหน่อยครับ ตีธงยังได้ ออกขวาไปสั้นไปอีกครับตีธง เอาละครับปานชัยได้บอลมา อรุชาโอเกี่ยวมาได้สวยครับอรุชาโพดง อรุชาเปิดมาลูกนี้แล้วจิ้ม เกือบได้ครับธนวิทย์คำจ้อย ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะครับ ดูอีกทีครับพลิกมาสวยครับ อรุชาโพดงเปิดมาลูกนี้ธนวิทย์จิ้มลูกนี้แหม่ ดูภาพช้าอีกทีครับ เหมือนจะไม่โดนทางด้าน รัฐนันแสงนุ้ยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ครับเกมเดินมาแล้วครับธีรศักดิ์ เขมชาติ ตีธง มา เตะสกัดออกมาครับ โซจีฮุน ตีธงเติมขึ้นมาครับ ไปสะดุดบอลหน่อยครับตีธงทองทอง โซจีฮุน แล้วโดนดึงไปเลยครับลูกนี้เหลืองแหละครับ ทางด้านชัยพลสุธนดีลกครับรับใบเหลืองไปเป็นคนแรกครับ โอ้ดึงโซจีฮุนล้มไปเลยครับ ชัยพล เปิดขึ้นมาลึกเข้าไปถึงมืออดิศักดิ์ครับ เปิดยาวขึ้นมาเลยครับ ชัยพลโดน โอ้สุทธิวัฒน์สารักษ์ครับ ไปตัดเกมลูกนี้ ฟาวไปครับสุทธิวัฒน์สารักษ์ ได้ฟรีคิกครับ เปิดเข้ามา ได้เตะมุมครับมงเคลียร์ออกไปครับ ธิติพันธ์เป็นทางด้านสุทธิวัฒน์สารักครับ ธนวิทย์คำจ้อยครับ มาเล่นลูกนี้ ธนวิทย์เปิดขึ้นมา ลูกนี้ ฟ้องว่าโดนมือครับ ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ ยิงซ้ำลูกนี้ไป โดยทางด้านจิรพัฒน์ก็ ดูอีกทีครับ อยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินแหละครับลูกแบบนี้ ถามว่าโดนไหมมันก็โดนแหละครับแต่มือมันแนบลำตัวอยู่ที่หน้าอกครับก็อยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินครับมันไม่ได้กางออกมาชัดเจนนะครับ ธีรศักดิ์เปิดยาวขึ้นมา มงเช็ดเอาไว้ ธนโชติแย่งกัน เขมชาติได้ต่อครับเอาครับ เขมชาติเข้ามาลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าเป็นการฟาวล์ครับ มาต่อครับ รัฐนันท์มงเคลียร์ออกมา ยัง 1-1 อยู่ครับคู่นี้ ได้ทุ่มต่อเนื่องครับ ธนาดล ออกไปให้สุจินดา ธนาดล ยกลูกนี้มาให้กับธนสิทธิโชคพักมาแล้วมันเด้งไปหน่อยครับ ยังเคลียร์ออกมาได้อยู่ครับ ไปโดนโซจีฮุนออกครับได้ทุ่มครับ สิทธิโชค ยกลูกนี้ณัฐพลแสงมณีเคลียร์ออกมา อนุชาเตะสาดออกมาก่อน ยังเก็บได้อยู่ครับ จิรพัฒน์โยนมาลูกนี้แล้วมงไม่ดีครับ ปานชัยคืนกลับมาณัฐพลแสงมณีแตะออกมาได้ครับเอาละครับจะได้สวนแล้วครับนครสวรรค์ ตีธง ลูกนี้ถือว่าเข้าบอลได้ดีครับ ภัทรพล โชติคืนมาณัฐพล อนุชา เก็บไว้ได้อยู่ครับเอาแล้วโดนตัดไปโซจิฮุน และธนโชติไปฟาวลูกนี้ก็รับเหลืองไปอีกครับธนโชติ เสียเหลืองง่ายๆครับธนโชติชาติยาภา ตัดเกมไว้ก่อนเลยครับป้องกันไม่ให้ทางด้านเชียงราย TSC FC นั้น โต้กลับได้เร็ว รับไปเหลืองไปครับธนโชติ ครับลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ เปิดขึ้นมาลูกนี้ภัทรพล อนุชา ลูกนี้เตะอัดออกหลังไปครับได้เป็นลูกตั้งเตะครับ นครสวรรค์ เตะอัดทางด้านสิทธิโชคแชรามครับ ปานชัย เล่นกับธนวัฒน์แล้วยิงลูกนี้ ข้ามคานไปครับ ยังไม่เข้ากรอบครับลูกยิงของด้านธนวัฒน์เลิศชัย มีจังหวะก็ซัดไว้ก่อนเลยครับแต่ลูกมันโด่งข้ามคานไปครับ เกมเร็วทั้งคู่ครับ ในช่วงครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีม อรุชาแย่งมา เบิ้ลมาเอาละครับ ทางขวาเติมมาโดยจิรพัฒน์ลูกมันลึกไปหน่อยครับ ลูกเปิดของทางด้านชัยพลครับ จะให้กับทางด้านจิรพัฒน์คุณศักดิ์ก็ ลึกไปเข้ามือทางด้านธีรศักดิ์ครับ โซจีฮุน อนุชา กลับไปให้โซจีฮุน รัตนัน แต่ออกมาให้แล้วโซจีฮุนทางด้านอนุชาโสนวัฒน์ครับไปเสียจังหวะหน่อย ทรงผมคล้ายๆกันด้วยครับ อนุชาโสนวัฒน์ โอ้โหแล้วไปยกเท้าสูงเลยครับสิทธิโชคชัยอารามก็รับเหลืองไปอีกคนนึงเลยครับ โอ้โหไปยกเท้าสูงใส่ด้านโซจีฮุน สองเหลืองไปเลยครับเชียงราย TSC FC เนี่ยครับ โอ้โห ลูกนี้นี่ เสียงนี่หูดังวิ้งเลยครับเมื่อกี้ รับไปเหลืองไปครับสิทธิโชคชัยอาราม ยืนใกล้ๆโซจีฮุนผมไม่ทราบเลยเนี่ยว่าใครเป็นชาวเกาหลีกันแน่ครับเนี่ยสิทธิโชคกับทางด้านโซจีฮุน หน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับสิทธิโชค ครับเกมเดินต่อครับ จิรพัฒน์ โดนอนุชา สกัดไว้ได้ครับ ภัทรพล เปิดต่อให้ปานชัยลูกนี้โอ้ลูกมันโด่งไปครับ แล้วก็แรงออกข้างไปเลยครับปานชัยเก็บไม่ได้ครับ ธีรศักดิ์เกือบช้าธีรศักดิ์ภูกาบ ธิติพันธ์ ต่อมาที่ตีธง แทงทะลุช่องลูกนี้จะให้ธนโชติก็เคลียร์ออกไปก่อนครับ ตีธง คืนกลับมาจิรพัฒน์ คืนหลังมาที่ธีรศักดิ์ภูกาบเลยครับ รัตนัน โซจีฮุน อนุชา สกิดต่อลูกนี้ได้สวยครับเขมชาติ ต่อมาที่ตีธง ธนโชติออกขวาไปนู่นเลยครับธิติพันธ์ เข้าซ้ายธิติพันธ์ได้ยิงลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไปครับ ได้ลุ้นเหมือนกันครับธิติพันธ์เขนยงาม มันเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดของเขาแหละครับ ดูภาพช้าอีกทีครับธนโชติไม่ยิงและป้ายต่อมาให้กับทางด้านธิติพันธ์ล็อกอีกทีแล้วซัดลูกนี้ก็ มันไม่เข้ากรอบนะครับ สิทธิโชค แทงต่อมาให้กับจิรพัฒน์ทันด้วยครับจิรพัฒน์โอ้แล้วลูกนี้อนุชาครับ เหมือนจะไปสะกิดโดนทางด้านจิรพัฒน์กุลศาครับแล้วเสียฟาวเลยครับอนุชา เจ้าตัวไม่เห็นด้วยครับดูครับวิ่งกวดมา จะบอกว่าวิ่งตามบอลมาก็น่าจะไปเกี่ยวกันนิดนึงแหละครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวของด้านเชียงราย ยังดีครับที่ไม่โดนใบเหลืองครับทางด้านอนุชาโสนวัฒน์ อนุชาโพดงครับจะมาเปิดลูกนี้ อรุชาเปิดโค้งเข้ามาแล้วได้โมงกลับเข้ามายัง ไปเข้ามือทางด้านธีรศักดิ์ภูกาบครับทุ่มมาธนโชติ แต่ต่อมาได้สวยครับธนโชติ ยังไปต่อครับธนโชติข้างหลังมีตีธง คืนมาที่ตีธงครับ ข้างในมี2คน ตีธงต่อมาที่ธนโชติเคลียร์ออกไปก่อนได้ครับ โอ้ธนาดลดำพลงามครับ ได้ลูกทุ่มครับ เหมือนจะเจ็บอยู่หรือเปล่าครับชัยพล สุธนดีลก ดูครับโหม่งเข้ามาของทางด้านธนวิทย์คำจ้อยครับ กระโดดเคลียร์ไว้ได้ก่อนครับ
สโมสรเชียงราย TSC FC ได้ผู้เล่นตัวที่
ก็ น่าจะเปลี่ยนผู้เล่นเลยแหละครับ
ลงมาหมายเลข24ครับ
ก็เอาหมายเลข 28 ครับ ชัยพลสุธนดีลกครับออกมาแล้วก็เอาทางด้าน หมายเลข 24 ครับภัทรพลอินสะอาดลงไปแทนครับก็ มีใบเหลืองติดตัวอยู่ด้วยแหละครับ ทางด้านชัยพล นะครับภัทรพลอินสะอาดครับลงไปแทนทีนี้มี2ภัทรพลแล้วครับเชียงราย ครับมาดูลูกนี้ครับได้ทุ่มครับนครสวรรค์ทุ่มมาตีธง